ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE นะคะใน Instagram Haul ก็เป็นเสื้อผ้านะคะที่แตนสั่งมานะคะจากทาง Instagram หมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปซื้อตามกันได้นะคะ แตนจะใส่ร้านทุกร้านนะคะใน description box นะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เข้าไปใน Instagram ต่างๆ นี้ได้เลยนะคะ ก็ชิ้นทั้งหมดนี้นะก็เป็นเสื้อผ้านะคะที่แตนซื้อมาในช่วงที่ผ่านมานะแล้วก็มีรองเท้าด้วย มีต่างหู มีตุ้มหูด้วย ต้องบอกไว้ก่อนนะคะก็คือว่าในช่อง Instagram นั้นมันก็รวมถึงร้านของแตนด้วยนะคะ ก็คือร้าน Stay Fave นะ เป็นเสื้อผ้านะคะที่แตนเลือกมาแบบแตนเลือกเองเลย แล้วแตนก็ชอบ แตนอยากจะใส่ให้เพื่อนๆดู คือถ้าเพื่อนๆมีเสื้อผ้าที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะ่ะ ก็แตนแค่เอามาสไตล์ให้ดูว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าแบบนี้นั้นแตนจะใส่ยังไง เพื่อนๆจะได้เห็นแบบ movement ว่าแบบเฮ้ยใส่ขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแตนก็เลยอยากจะเอามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ประกอบการตัดสินใจเนาะรวมถึงของร้านอื่นๆก็เช่นกันนะคะ ก็คือแตนก็เอามาใส่ให้ดูว่าแตนจะใส่แบบนี้แตนจะสไตล์แบบนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อาจจะไปซื้อตามร้านของเขานะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตัวแรกนะคะ ตัวนี้คือแบบแตนชอบลายมากๆ ตัวนี้เป็นเสื้อเหมือนเสื้อคอกระเช้านะ แต่จริงๆทรงมันไม่ได้คอกระเช้าเลย คือสามารถใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าแตนคิดว่าเวลาใส่แล้วแบบว่าให้แขนมันมาเป็นเหมือนแบบ off the shoulder อะไรเงี้ย มันดูน่ารักกว่า แล้วผ้าตัวนี้คือนิ่มมาก ตัวนี้เป็นของร้าน Blackstone Clothing นะ ร้านเขาขายเสื้อแบบทรงประมาณนี้นะคะ มีหลายแบบมากเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่สะดุดตาที่สุด แล้วก็มันน่ารักที่ลายอะแล้วเนื้อผ้าแบบนิ่มมากๆ ใส่กับกางเกงยีน หรือว่าจะใส่กับกางเกงสีขาวที่เป็นผ้าแบบว่าผ้าสบายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผูกข้างหน้าหรือว่าจะใส่เข้าไปในกางเกงก็ได้สำหรับตัวที่ 2 อันนี้เพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เขาชื่อร้านว่า Viry Shop VIRY อะวิไรเหรอ วิไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวแตนจะขึ้นแล้วก็ลิงก์ทุกอย่างไว้ข้างล่างนะคะ ดูสีสิ สีมันสดใสมาก มันเป็นเสื้อทรงแบบทรงฮาวายนะที่ฮิตมากตอนนี้ แต่ลายของมันมันเป็นลายแคคตัส เป็นลายต้นกระบองเพชรนะ ตัวนี้นะคะใส่กับยีน mom jeans ใส่กางเกงขาสั้น ใส่กับกระโปรงยีน เอาข้างหน้ามาผูก หรือว่าจะแบบใส่เข้าไปในกางเกง จะใส่แบบออกนอกข้าง คือแบบสามารถที่จะสไตล์ได้แบบน่ารักมากมาก ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งมันเป็นเสื้อทรงฮาวายเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวที่แล้ว แต่ว่าเนื้อผ้าคล้ายๆ กับเนื้อผ้าตัวแรกอะที่ผ้ามันจะแบบผ้ามันจะไม่ร้อนแล้วก็นิ่มๆด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นลายแบบดอกไม้แล้วก็เสื้อสีฟ้า ชื่อร้านนะคะ ชื่อว่า Life Project BKK ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะใส่แบบใส่ยีนใส่อะไรได้เลย ดูแบบผ้าแบบสบายมากแล้วคือมันมีความใส่แล้วมันเย็นมากๆเลยช่วงนี้รู้สึกอยู่ดีก็อยากได้เสื้อแบบแบรนด์ทีเสื้อวินเทจอยากได้แบบที่มันมีหน้าหลังอะตัวนี้ก็เป็นแบบออกแนววินเทจเหมือนกัน ชอบมาก คือมันแบบตัวนี้ตัวใหญ่ใส่สบายแล้วก็ข้างล่างขาดด้วย พวกราคาเดี๋ยวแตนจะใส่ไว้ใน description box แล้วกันเนอะบางอันแตนจำไม่ได้อะโอเคเรามาพูดถึง 2 ตัวเนาะที่แตนไปได้มานะคะ อันนี้เป็นของร้าน Bad Outfit Today ตะดึง 2 ตัวเลยนะคะ ตัวนี้ผ้ามันนิ่มมาก ผ้ามันคล้ายๆจะเป็นผ้าวินเทจอะแบบเป็นเสื้อมือสองหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนื้อผ้ามันนิ่ม เพราะว่ามันเป็นผ้า cotton 100%มันมีลายหน้าหลังเหมือนกัน เห็นไหมว่ามันน่ารักแค่ไหน ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ แต่สีมันจะไม่ได้เสื้อแบบขาวจั๊วร้านนี้เขาจะทำเสื้อแบบที่มันจะขาดขาดลุยลุยย้วยย้วยเป็นแบบเสื้อแบบเหมือนทำขาดเยอะๆอะค่ะ ตาม custom ได้เลย คือเพื่อนๆอยากได้ให้มันแบบขาดตรงไหนก็ได้ แต่ว่าแตนชอบนะคะเสื้อวินเทจแต่ว่าไม่ชอบขาด แต่รู้สึกว่าพอขาดปุ๊บมันดูแบบมันเยอะเกินไปอะที่แตนจะใส่นะก็เหมือนเดิมคือใส่กับยีนใส่กับเลกกิ้งก็ได้อย่างในวันสบายๆอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปทำงานก็หาเสื้อ blazer นะคะ ใส่ทับอีกตัวหนึ่งก็คือมันก็ใส่ไปทำงานได้อะจริงๆคือแค่นี้แล้วก็ใส่กางเกงยีนแบบทรงที่กางเกงยีนตรงๆอะแล้วก็หาสร้อยเหล็กหรือว่าสร้อยที่เป็นแบบประมาณอย่างเงี้ยให้มันดูมีอะไรอยู่ที่ตรงคอเสื้อหน่อยมันก็จะน่ารักนะเรากระโดดข้ามมาที่รองเท้ากันก่อนดีกว่านะคะ รองเท้าที่เพื่อนๆถามมากเลยอะคือแตนเพิ่งไปหาเจอว่าเขามีร้านใน Instagram นะ ก็คือคู่นี้มันเป็น espadrille นะคะ รองเท้า espadrille ก็คือรองเท้าที่มันเป็นสันๆแบบนี้ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็เป็นเพชรเพชรแบบเพชรอลังการมาก อันนี้คือแตนมีความกังวลว่าถ้าเพชรหลุดจะทำยังไง คือถามว่ามันใส่สบายมากไหม มันก็ไม่ได้สบายแบบสบายมากอะไรเงี้ย แต่ก็คือใส่ได้แล้วก็มันน่ารักอะชื่อร้านว่า Journey dot แล้วก็ shoes นะคะ ใส่เข้ากับแบบช่วงนี้มากๆอะโดยเฉพาะใส่พวกเสื้อแบบฮาวาย แล้วก็ใส่กางเกงยีนใส่รองเท้าคู่นี้คือมันแบบ เก๋สุดๆ ขอเป็นจิวเวลรี่นะคะสำหรับร้านจิวเวลรี่ที่แตนได้ตุ้มหูมานั้นธัญญา Apparel นะคะธัญญา Apparel เขาทำที่แบบอันนี้น่ารักมากเลยอะก็คือตุ้มหูเนี่ยแตนชอบตุ้มหูห่วงมากแล้วที่แตนได้มาก็เป็นต่างหูห่วงเหมือนกัน แต่เป็นห่วงเล็กสีเงิน แล้วก็เป็นแบบมันลุกเป็นเกลียวๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะใส่ง่ายอะแต่ว่าไม่ได้ดูเป็นห่วงแบบห่วงธรรมดา แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่แตนได้มาเหมือนกันร้านเดียวกันนะคะ คือถูกมากร้านนี้คู่ละ 50 บาทนะแต่ว่ามันดูเก๋เวลาใส่กับแบบอย่างสมมติบางทีเราใส่เสื้อที่เป็นเสื้อแบรนด์ T-shirt อะไรอย่างเงี้ยใส่ตุ้มหูแบบนี้มันจะดูแบบร็อกขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะต่อไปนะคะมาที่ร้าน Stay Fave นะคะก็คือร้านที่แตนทำกับพี่นั่นเองจ้ะ ตัวแรกเป็นเสื้อสีขาว ตัวนี้มีหลายสี มีสีน้ำตาล สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีขาว มันจะมีแบบ twist ข้างหน้า เป็นเหมือนแบบผูกกันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะ crop นะ มันก็จะลอยๆนิดนึง จริงๆใส่กับพวกกางเกงเอวสูง หรือว่าจะเป็นกางเกงยีนเอวสูงก็ได้ กลัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดูแบบโป๊ไปไหมอะไรอย่างงี้ เราก็หาเสื้อ blazer เท่ๆสักตัวใส่ทับไปมันก็จะแบบสวยงาม ตัวนี้นะคะคือจริงๆแตนได้ inspire มาจาก haul ครั้งที่แล้วนะ ที่มันเป็นเสื้อสีแดงที่เป็นเหมือนชุดเดรสใช่ปะแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อเลย ก็แตนว่าทรงมันค่อนข้างที่จะแบบน่ารักอะใส่สบาย ใส่วันหยุดไปเที่ยวใส่กับกางเกงยีนขาสั้น ใส่ผ้าใบ หรือว่าจะใส่กับกระโปรงยีนก็น่ารัก มันเป็นอะไรที่แบบฮิตแล้วก็อินตอนนี้มาก คือทั้ง ruffle ทั้งลาย gingham นะคะ คืออยากจะบอกว่าแตนชอบเสื้อยืดมากตอนนี้ สโลแกน T-shirt นะคะ มันกำลังฮิตมากนี่อาจจะเห็นแบบ fashion blogger อะไรอย่างเงี้ย ใส่พวกเสื้อที่เป็นแบบมีตัวหนังสือเขียนอะไรอย่างเงี้ยในซาร่าก็แบบเยอะมากนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้มา แล้วตัวนี้ไม่ธรรมดา ตรงแขนมันออกมีระบายระบายสีขาวแบบนี้นะทำให้แบบมันดูไม่เหมือนเสื้อยืดแบบทั่วไปอะ่ะ สามารถใส่กับกางเกงยีนนะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้เข้าในกางเกง หรือว่าอยากให้เท่นะคะ ก็คือใส่เป็นเสื้อ blazer ทับนะ แล้วก็เห็นตัวแบบตัวหนังสือเนี่ยคือแบบเฮ้ยดูดีมาก ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตที่แตนเห็นแล้วแบบกรี๊ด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 เพราะว่ามันสวยมาก มันเป็นทรงแบบ ดูดิ มันเป็นทรงเสื้อที่เป็นคล้ายๆ blazer แล้วก็มี double กระดุม แล้วผ้าคือเป็นลายทาง เป็นลายแบบ stripe สีแดง ซึ่งมันออกแดงไม่ได้แดงแจ๋นะ ออกแดงๆส้มๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนื้อผ้าแบบดีมาก เนื้อผ้านะคะค่อนข้างแบบมีน้ำหนัก แล้วก็เป็นดูเป็นผ้าแพงอะตัวนี้มันจะยาวนิดนึงนะ คือจริงๆสามารถที่จะใส่เป็นเหมือนแบบเสื้อยาวใช่ป่ะ แล้วก็หาเข็มขัดเล็กๆ เส้นหนึ่งมาคาดตรงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นแตนใส่แตนจะเอาใส่เข้าไปใส่กับยีน เพราะว่ามันจะช่วยลดความแบบเวอร์วังของเสื้อตัวนี้ลงนิดนึงนะคะ ใส่กับกางเกงยีน แล้วก็หาตุ้มหูนะคะ ดูแบบใหญ่ๆสักอันหนึ่งอะไรเงี้ย จริงๆ คือใส่ไปทำงานได้เลย แล้วที่สำคัญแขนมันออกจะแบบว่าบานๆนิดๆนะ ไม่ได้บานเยอะ คือทรงมันดีมากนะ เพราะมันทิ้งตัว แล้วก็ไอ้ตรงข้างหน้าที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบกว้างเกินไป คือถ้าเกิดสมมติใครกังวลก็อาจจะแบบหาตัวแปะมาเย็บติดซ่อนไว้ข้างในก็ได้นะคะ คือสวยชอบ ตัวต่อไปนะคะอันนี้เป็นกางเกงลายทางนะคะ กางเกงตัวนี้เนี่ยก็คือควรมีเหมือนกัน คือควรจะมีแบบติดตู้ไว้เลย อาจจะเห็นว่าแตนชอบใส่แบบพวกกางเกงลายทางอะไรอย่างงี้มากเลย แล้วก็เป็นขายาวนะ ตัวนี้เนี่ยคือมันเป็น free size นะคะ เป็นเอวยางยืด แต่เป็นยางยืดที่ใส่ขึ้นมาแล้วสวย ไม่ได้เป็นยางยืดใส่แล้วแบบว่าตรงก้นพองๆอะไรเงี้ย ตัวนี้แตนว่ามันเป็นทรงที่แบบน่ารักมาก จะใส่ไปทะเลก็ได้จริงๆ คือใส่ไปทำงานแล้วก็ใส่เสื้อ blazer คลุม ใส่กับเสื้อยืดสีขาวก็ได้ มันแบบดูเป็นทางการ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ยจะน่ารักมากถ้าใส่กับพวก sneaker พวกแบบรองเท้า Stan Smith หรืออะไรอย่างเงี้ยจะแบบมันดี เสื้อยืดสโลแกนทีที่แตนพูดถึงก็คือเป็นแบบนี้ คือจริงๆตัวนี้เนี่ยใส่กับกางเกงอันนี้ก็ได้อะแล้วก็แบบผูกเสื้อเอาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้แตนชอบใส่เสื้อแล้วก็ถ้าเสื้อยืดมันดูแบบยาวเกินไปหรือใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยแตนก็จะแบบเอามาผูกเป็นน็อตข้างหน้า แต่ว่ามันดูน่ารักดีมันให้อารมณ์แบบ summer summer เนาะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแต่ว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่มันมี detail มากอะมันเป็นลายเหมือนแบบปักๆนะคะ เป็นลายปักหมดเลยดอกไม้ ดอกสีแดงๆแบบนี้ข้างหลังก็มีปัก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือใส่เป็นแบบที่ใส่แล้วให้มันแบบว่าปลดกระดุมลงมาเพิ่มอีกเม็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ให้มันแบบย้อยไปข้างหลังเนาะ มันก็จะดูแบบแนว casual มันจะใส่กับเลกกิ้งก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนะคะ หรือว่าจะใส่กับแบบอย่างวันไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเสื้อตรงแบบข้างหน้าตรงเนี้ยเอามาผูกกันให้ดูเหมือนเป็นเสื้อผูก แล้วก็แขนก็แบบพับขึ้นมาหรือดึงขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างจะแบบใส่ได้หลายแบบอะเนาะเดี๋ยวนี้ฉันชอบเสื้อเชิ้ตมาก แล้วก็ทรงมันดีมากจริงๆสำหรับอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชุดนอนนะ เป็นชุดนอนที่ เขา สามารถที่จะแบบปักชื่อเราลงไปด้วยอย่างเงี้ยนี่เป็นชื่อแตนนะคะ แล้วก็ข้างหลังเป็น WEARTOWORKSTYLE อันนี้ชื่อว่าร้าน A Peach Sleepwear นะคะ ก็เป็นแบบชุดนอนสีน้ำเงิน แล้วก็มีอันนี้เป็นกางเกงขายาวนะคะ สีในนั้นมันค่อนข้างจะน้ำเงินแต่จริงๆมันออกแบบสีกรมท่า แต่ว่าช่วงนี้คนฮิตกันเหมือนแบบ สมมติจะไปปาร์ตี้หรือมีแบบว่าเพื่อนจะแต่งงานอะไรเงี้ย hen night อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็แบบทุกคนเป็นปาร์ตี้สละโสดแบบใส่ชุดนอน หรือจริงๆซื้อไปใส่นะคะ แล้วก็แบบใส่กับกางเกงยีนคือมันเป็นเทรนด์ที่จะเอาออกมาใส่ก็ได้ แต่ว่าจะต้องสไตล์ให้มันดูเป็นแฟชั่นนิดนึงไม่งั้นคนจะแบบยังไม่เข้าใจว่า ใส่ชุดนอนออกมาทำไม แต่ว่าถ้าเกิดแบบสาว fashionista มากๆ นี่ก็คือสามารถใส่ออกมาข้างนอกได้เลย อาจจะต้องแยกส่วนกันนะคะ ถ้าใส่ด้วยกันอาจจะแบบ ดูเป็นใส่ไปนอนนิดนึง แต่สำหรับวันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะสำหรับ Instagram Haul นะ บอกเลยว่าจัดเต็มมากเสื้อผ้าแบบน่ารัก แล้วก็ราคาไม่ได้แบบสูงมากนะคะ สามารถที่จะแบบซื้อได้แล้วนะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าแตนใส่แล้วเป็นยังไงสไตล์ยังไงอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองไปดูที่ร้านได้ หรือถ้าใครมีคอมเมนต์มีคำถามนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะว่าเฮ้ยชอบลุคไหนหรือว่ามีร้านไหนที่แบบเฮ้ยแนะนำว่าต้องเป็นสไตล์พี่แตนแน่เลยก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ที่เพื่อนๆขอมาจาก haul ครั้งที่แล้วนะที่สั่งของออนไลน์แตนได้สั่งของออนไลน์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือรอของมาส่ง แล้วก็รอดูว่าตอนนี้ถ้ามันมาเนี่ยแตนจะโดนภาษีไหมวิดีโอ haul ที่แล้วนี่แตนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ยเพื่อนๆให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าเฮ้ยอยากดูมากๆเลยแตนก็เลยจัดให้เลยค่ะ โอเค ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe เลยเนาะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้แตนไปก่อนแล้ว bye bye